บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอครับ รอ คุณนะคุณใด
ครับ
ถือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่าวไทโส้จะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้นะครับผม ขอบคุณคุณแม่รุ่งนะครับผมที่เมตตาทีมงานพวกเรานะครับผม ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับ
เราก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม
เหรอ อ่ะ
มาครับ สั่งก่อนได้ก่อน
ครับ
กินข้าวก่อนเลย
นี่นะครับ 10,000 ผู้ติดตามนะครับ ไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ Daily Life
ไหน
มารับประทานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่รุ่งนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพให้นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ ใจเย็นเจ้าเอ้ย
ผมหิวแล้วนะฮะ อิ่ม กินทิพย์แล้วนะตอนนี้
กินหมดแหละ ของน่ากินเลย เดี๋ยวคาบหวยก็เลย
รอสักครู่นะท่าน เพราะว่าเราสั่งก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
แล้วตรงเหรอ
ตรงสิ
เห็นเดียวเหรอ
เห็น ถ้าก๋วยเตี๋ยววางตรงนั้นเห็น
โอ้ ตรงนี้นี่ ต้องมาตรงไหน วาง ให้วางข้างหลังล่ะ
แล้วผมจะวางก๋วยเตี๋ยวตรงไหนอ่ะ
เออ เนี่ย ให้ยับ ยับ
อย่าไปใกล้เขาเว้ย
นู่น อย่าใกล้คุณก็ได้
กล้องสั่นมาเลยมา
โอ้ มันไม่ตายหรอก
โอ้
มา นี่ มาแล้วทุกท่าน
อันนี้ เห็น
เคียง
นี่พริกเมื่อกี้นี่
ถั่วงอก มี
พริกฝั่งนี้ผมจองนะ
นะ
พริกฝั่งนี้ผมจอง
ไม่ต้องจองหรอก
จองดิ โอ้ พี่บ่าว มันจะหมดก่อนนะ
ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นกินถั่ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องสี่จาน ผักกี่จาน
มา ทุกท่านมาแล้วนะฮะ เอา ใครหิวก่อน เอา
ให้คน
ของผม
สั่งก่อน สั่งก่อน
พิเศษเหรอ เอางั้นธรรมดา เราธรรมดา
ผู้อาวุโส
โอ้โห ให้ผู้อาวุโส
อาวุโส
ใช่ สั่งก่อน สั่งก่อน
อาวุโส
โอเค ทุกท่าน ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วฮะ
มองไปทีไรคิดถึงนางเงือกตลอดเลย
ไหนอะ
นี่
ที่โพกหัวเหรอ
ไอ้ที่ว่ายน้ำนั่นเหรอ
อัด
กินนางเงือกเลย
อัดอยู่หมดอะ
หมวกว่ายน้ำ หมวกว่ายน้ำก็มา
หมวกว่ายน้ำอ่ะ อื้อหือ เอาอย่างเลย
ลูกพี่มีกะปิด้วยนะ
โอ้ ในครัวก็มีแล้วกะปิ
โอ้ มันคนละกะปิกัน
อย่าเลย เจ้าใส่อะไรอ่ะ
ส้ม
ครับ ชอบดำ
ซีอิ๊ว แกชอบดำ
ผมนึกว่าน้ำมันหอย
เนอะ บ้าเลย พูดจาไม่เพราะเลย
โอ้โห
จะทำใหญ่แล้วทุกท่าน มา นะฮะ ได้เวลาพักเที่ยง
ตรงเปล่า
ครับ
เห็น เห็น
รุ่งเนาะ เมตตาเลี้ยงกับข้าวทีมงานเรา ชิมก่อน โอ้ เด็ดได้เลย
อ่ะ ไปกัน
เอาใส่ถั่วงอก แล้วก็โหระพา
อื้อหือ
เนี่ยทุกท่านส่วนพริกเผาผมขอชิ้นเดียว ที่เหลือเก้าจัดเต็ม ยกปิ้งเลยไหม
ผมยังได้สัก ถุงหนึ่ง โอ้โห จิ้มกะปิกิน
กินได้อร่อยยังเลยพี่บ่าว
มาฮะทุกท่าน ทานก๋วยเตี๋ยว
ผีบ่าว
ขอบคุณครับ
ครับผม ไม่มีตะเกียบสีเขียวเหรอ สีแดงมันไม่อร่อยอะ
อืมจะไปเลย อืมอ่ะ
โอ้โห
ทุกคน
มันก็
เออโอ้ยเรียบร้อยครับผมอร่อยมากเลยหมดเลย
ผมซื้อมาเมื่อเช้าผมยังไม่ได้กินเลยนะ
ทานมาฮะ
มามา
ทานกัน ต่อเนื่อง
เอาไหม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 
อะไรอยู่
เอาไหม
ครับเฮ้ย
เฮ้ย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  อะไรเนี่ย
ยังหมดอ่ะ
โอ้ เจริญเถอะ ซกมกจริงๆเลย
อะไรอะไร
พระเจ้ามาบ้วนใส่โต๊ะเนี่ยนะ มันเข้าผมไหมเนี่ย
ไม่ใช่
รับสำลัก
โอเค
มีน้ำแล้วนะ
ไหน
น้ำน้ำอันนี้นี่นี่
นี่เอานี่กินดีกว่าแกะแกะ
ได้ยินน้ำ ช่วยผม
มันจะเข้ามันผมไม่รู้เนี่ยเข้าช่วยผมหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ ไป มาใจใจใจเลย
ธรรมดาพิเศษเจ้า
ธรรมดา
ธรรมดา
เออ
เหลือ10 บาทบ่อน้ำบ่
ฮะ ต้องคอยดูเออนี่คอย
ขอโทษครับขอโทษ
นี่คอยได้เลย สวัสดีครับ